เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เหนือมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
เสียงกระซิบจากบ้านร้าง กลุ่มนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยชื่อดังได้รับมอบหมาย ให้ทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมโบราณในประเทศไทย กลุ่มประกอบด้วย 5 คน ได้แก่ปลายหนุ่มนักออกแบบผู้เป็นหัวหน้ากลุ่ม มินสาวผู้หลงใหลในเรื่องประวัติศาสตร์ โต้งหนุ่มลุยๆผู้ชอบสำรวจสถานที่แปลกๆ แก้มสาวเงียบๆที่เก่งในการวาดภาพและภูหนุ่ม ช่างสังเกต ผู้เป็นเหมือนสมองของกลุ่ม พวกเขาเลือกบ้านร้างหลังหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือที่มีชื่อเสียงในเรื่องความลึกลับบ้าน หลังนี้สร้างขึ้นในยุคสมัยรัชกาลที่ 5 โดยครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านของคหบดีผู้มั่งคั่งแต่ปัจจุบันกลับถูกปล่อยทิ้งร้างหลังจากครอบครัวเจ้าของบ้านหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายสิบปีก่อน บ้านหลังนี้น่าสนใจมากเลยนะ มีนพูดพลางเปิดหนังสือเก่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มีคนเล่าว่ามีเสียงประหลาดในบ้านตอนกลางคืนด้วย แบบนี้แหละที่เราต้องการ ปลายกล่าว พร้อมรอยยิ้มสถานที่ที่มีเรื่องราวมันจะทำให้วิทยานิพนธ์ของเราโดดเด่น แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะ ภูเตือน บ้านเก่าแบบนี้โครงสร้างอาจจะไม่มั่นคง ทุกคนตกลงกันว่าจะออกเดินทางในสุดสัปดาห์นี้ พร้อมเตรียมอุปกรณ์สำรวจและกล้องถ่ายภาพเพื่อเก็บข้อมูล เมื่อถึงบ้านร้างพวกเขาพบว่าบ้านหลังนี้มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่างตะวันตกและไทยตัวบ้านมีสองชั้น ผนังไม้ถูกปล่อยให้ผุพังตามกาลเวลาหน้าต่างบานไม้เปิดปิดเหมือนถูกลมพัดเบาๆ นี่แหละเหมือนหลุดออกมาจากภาพวาดเลย แก้มพูดเบาๆพลางหยิบสมุดสเก็ตภาพออกมา เฮ้ทุกคนดูนี่ ต้องเรียกพวกเขาไปดูที่ประตูหน้า มันมีร่องรอยของการขีดเขียน ด้วยลายมือที่ซีดจางแต่ยังพออ่านได้ว่าอย่าเข้าไป บางทีอาจเป็นเรื่องล้อเล่นของคนแถวนี้ก็ได้ ปลายพูดพลางผลักประตูให้เปิดออก กลิ่นอับและความมืดปกคลุมบ้านเสียงลมพัดผ่านช่องหน้าต่างสร้างเสียงหวีดหวิวทุกคน เริ่มสำรวจบ้านอย่างระมัดระวัง ในคืนแรกทุกคนตัดสินใจพักค้างคืนในบ้านเพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติม มีจุดเทียนเพื่อสร้างบรรยากาศอุ่นๆในห้องนั่งเล่นที่ครั้งหนึ่งเคยหรูหรา มันดูเหมือนบ้านที่มีชีวิตนะ มีนพูดพร้อมมองภาพวาดครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง น่าจะเป็นเจ้าของบ้านเดิม หลังจากสนทนากันสักพักทุกคนเข้านอนในห้องนอนเก่าที่ถูกปรับให้เป็นที่พักชั่วคราว แต่ในคืนแรกนั้นเองพวกเขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงกระซิบเบาๆคล้ายกับคนพูดกันดังขึ้นในเวลาเที่ยงคืนเสียงนั้นไม่ได้ฟังดูเหมือนภาษาไทย แต่เป็นเสียงที่คล้ายกับภาษาที่พวกเขาไม่เข้าใจ ใครได้ยินเสียงอะไรไหม โต้งถามพลางมองไปรอบๆ เหมือนมีคนอยู่ในบ้านเลย แก้มพูดด้วยน้ำเสียงสั่น ปลายหยิบไฟฉายและนำทุกคนออกสำรวจแต่พวกเขาไม่พบอะไรนอกจากความเงียบงันและเงาของตนเอง ในวันต่อมามีนพบบันทึกเก่าเล่มหนึ่งในตู้หนังสือมันเป็นสมุดบันทึกของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านเธอเขียนถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอเสียงกระซิบ ในยามค่ำคืนภาพหลอนของคนที่ไม่เคยพบเจอและความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอเขียนว่ามีบางอย่างในบ้านนี้ที่ไม่ต้องการให้ครอบครัวของเธอออกไป มีนอ่านให้ทุกคนฟัง ในขณะเดียวกันแก้มเริ่มวาดภาพที่เธอเห็นในความฝันภาพของเด็กผู้หญิงในชุดสีขาวที่ยืนอยู่ใต้บันได เธอไม่แน่ใจว่าภาพนั้นมาจากไหนแต่ความรู้สึกหลอนยังคงติดอยู่ในใจของเธอ ภูเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเขาสังเกตเห็นว่าพฤติกรรมของแก้ม และมินเริ่มแปลกไปเล็กน้อย แก้มดูเหมือน จะจมอยู่กับการวาดภาพที่เพิ่มรายละเอียดขึ้นทุกวันขณะที่มินเริ่มพูดถึงเรื่องในอดีตของบ้านเหมือนเธอเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นในขณะที่ทุกคนกำลังเก็บข้อมูลอยู่ภายในบ้านเสียงฝีเท้าของใครบางคนดังก้องมาจากชั้นล่าง พวกเขารีบลงไปและพบชายวัยกลางคน ชื่อวิทยาเขาอ้างว่าเป็นนักเขียน ผู้กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องลึกลับของบ้านนี้ ผมได้ยินว่าพวกคุณกำลังศึกษาบ้านหลังนี้เลยอยากมาขอคำปรึกษา วิทยาพูดด้วยท่าทางจริงจัง วิทยาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการหายตัวไปของครอบครัวเจ้าของบ้านในเชิงลึก เขายังเสริมว่ามีหลายคนที่พยายามเข้ามาสำรวจบ้านนี้ แต่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาดจนต้องหนีออกไป บางครั้งเราอาจพบคำตอบที่ไม่ต้องการ วิทยาพูดทิ้งท้ายก่อนจะขอตัวออกไปทิ้ง ให้ทุกคนตั้งคำถามเกี่ยวกับแรงจูงใจของเขา โต้งเริ่มสงสัยว่าบางทีวิทยาอาจมีจุดประสงค์อื่น ที่ไม่ได้บอกเขาแอบบอกปลายว่า เขาควรระวังวิทยาหากเขากลับมาอีก ในคืนนั้นโต้งเสนอให้สำรวจห้องใต้ดิน ซึ่งเป็นส่วนที่พวกเขายังไม่ได้ตรวจสอบบางทีเราอาจเจอหลักฐานสำคัญที่อธิบายเรื่องทั้งหมด เขาพูด เมื่อพวกเขาลงไปในห้องใต้ดินกลิ่นเหม็นอับเข้ามาปะทะทันทีมีนพบกล่องไม้เก่าที่เต็มไปด้วยจดหมาย และภาพถ่ายเก่าภาพถ่ายหนึ่งแสดงให้เห็นชายในชุดคล้ายพระที่กำลังทำพิธีบางอย่างในห้องเดียวกันนี้ นี่มันอะไร พิธีอะไรบางอย่างหรือ มีนพูดพลางถือภาพถ่ายขึ้นมา ขณะเดียวกันแก้มรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธอจากมุมมืดของห้องเมื่อหันไปมองเธอเห็นเงาร่างหนึ่งหายไปในความมืด เราต้องออกไปจากที่นี่แล้ว แก้มพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ขึ้นไปชั้นบนประตูห้องใต้ดิน ปิดลงเองอย่างแรงทิ้ง ให้พวกเขาติดอยู่ในความมืดที่เย็นเยือก ในช่วงเวลานั้นเสียงกระซิบดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขาภาษาที่พวกเขาไม่เข้าใจกลับกลายเป็นคำพูดที่ฟังดูเหมือนชื่อของพวกเขาทีละคน หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ตึงเครียดในห้องใต้ดิน พวกเขาสามารถเปิดประตูออกมาได้ด้วยความช่วยเหลือของปลายที่ใช้ไฟฉายส่องหาอุปกรณ์งัดแงะ ในวันถัดมาพวกเขาเริ่มสังเกตเห็นร่องรอยแปลกๆ เช่นฝุ่นที่ดูเหมือนถูกลากไปเป็นรอยทางหรือภาพวาดบนผนังที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนตำแหน่ง มินเริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับครอบครัวเจ้าของบ้าน ที่พยายามส่งข้อความบางอย่างถึงเธอขณะที่แก้มพบว่าภาพวาดของเธอเริ่มมีรายละเอียดที่เธอไม่ได้ตั้งใจจะวาดเช่นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ผู้เริ่มสังเกตเห็นว่าโต้งกลายเป็นคนหงุดหงิด และหวาดระแวงในขณะที่ปลายดูเหมือน จะเริ่มเข้าใจบางสิ่งเกี่ยวกับบันทึกที่พวกเขาพบในห้องใต้ดินแต่เขาไม่กล้าบอกใคร ในคืนสุดท้ายทุกคนตัดสินใจทำพิธีเรียกวิญญาณ เพื่อขอคำตอบพวกเขาใช้ข้อมูล จากจดหมาย และภาพถ่ายที่พบในห้องใต้ดิน แต่พิธีนี้กลับปลุกสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ เสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วบ้านเงาร่างของเด็กผู้หญิงในชุดสีขาวปรากฏขึ้น พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังชัดเจนขึ้นว่า ออกไปก่อนที่จะสายเกินไป ในขณะที่ทุกคนกำลังหนีออกจากบ้านมีนพบว่ามือของเธอเปื้อนเลือด โดยไม่ทราบสาเหตุ ขณะที่แก้มเห็นภาพของตนเองในกระจกที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง สุดท้ายทุกคนต้องหนีออกจากบ้านด้วยความหวาดกลัวแต่พวกเขายังเหลือคำถามที่ไม่ได้คำตอบว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นคืออะไร และครอบครัวที่หายตัวไปมีชะตากรรมเช่นไร หลังจากหนีออกจากบ้านทุกคนกลับมาที่มหาวิทยาลัย พร้อมความกังวลใจอย่างยิ่ง ผู้เริ่มวิเคราะห์สิ่งที่พวกเขาเจอและพบว่าบันทึกจากบ้านร้างนั้นมีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สำคัญครอบครัวของเจ้าของบ้านเดิมอาจเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติพิธีกรรมที่ต้องใช้ชีวิตมนุษย์เป็นเครื่องสังเวย ในขณะเดียวกันมินเริ่มค้นพบว่าชื่อของเธอปรากฏอยู่ในบันทึกเก่าที่บ้านหลังนั้น ซึ่งทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวเธอกับเจ้าของบ้านโต้งเริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาดมากขึ้นเขามักจะพูดคนเดียว และเล่าว่าเขาเห็นภาพเงาร่างของเด็กผู้หญิงในฝันทุกคืน แก้มเริ่มพบว่าภาพวาดของเธอเปลี่ยนแปลงเอง โดยเฉพาะภาพของเด็กผู้หญิงที่ตอนนี้มองตรงมาที่เธอด้วยสายตาเศร้าสร้อยปลายพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่กลับพบว่าเอกสารหลายชิ้นที่พวกเขาเก็บมาหายไปอย่างลึกลับ เมื่อเหตุการณ์ไม่สามารถควบคุมได้กลุ่มนักศึกษาตัดสินใจกลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง เพื่อหาคำตอบสุดท้ายแต่ครั้งนี้พวกเขาพบว่าโครงสร้างบ้านดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปห้องหลายห้องที่พวกเขาเคยสำรวจกลับไม่มีอยู่ และเสียงกระซิบที่พวกเขาเคยได้ยินตอนนี้ดังชัดเจนเหมือนมีคนอยู่รอบตัว ในที่สุดพวกเขาได้พบกับเงาร่างของเจ้าของบ้านเดิม ซึ่งเหมือนกำลังพยายามบอกบางสิ่งผ่านภาพหลอนและเสียงในบ้านเงานั้นชี้ไปที่ห้องใต้ดิน ซึ่งพวกเขาพบหลุมศพของครอบครัวทั้งหมด พร้อมบันทึกที่เปิดเผยว่าเจ้าของบ้านเคยทำพิธีเรียกวิญญาณเพื่อปกป้องสมบัติของตนแต่พิธีนั้นผิดพลาดและกลายเป็นคำสาป ขณะที่พวกเขาพยายามออกจากบ้านเงาของเด็กผู้หญิงในชุดสีขาวปรากฏขึ้นอีกครั้งเธอกล่าวว่า ขอบคุณ ก่อนจะค่อยๆหายไปพร้อมกับเสียงกระซิบที่เงียบสงบ เมื่อพวกเขาออกมาจากบ้านทุกคนรู้สึกถึงความโล่งใจ แต่ก็ยังไม่สามารถลืมภาพ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้พวกเขาให้คำมั่นว่าจะไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีก และตั้งใจจะเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม